ไม่ได้อันเดียวกับดาวไม่ไหวแล้ว
เปิดน้ำเปิดน้ำไว้เด็ก
คุณยกโยลูกเดียว
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปแล่สีสันและกับบรรยากาศงานบุญสารทเดือนสิบของพี่น้อง ชาวบ้านเกาะใหญ่ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินธุ์จังหวัดสงขลาครับ จัดเทวัดเกาะใหญ่เรียกว่าครับเรียกว่า อีบอกบัดเพรือครับชาวบ้านขอมากะเกรงใจกับไปอะครับให้บังเซ่ไปท้ายมา ไม่ต้องแรงไรแล่จุดสุดยอดงานเดือนสิบกันเลยครับพี่น้องครับตาได้เลยยังตั้งแข้งกินนุ่มเปรตแข้งขึ้นเสาเปรตล่าน้ำมัน แล้ววันเลินกับเลินเลินรูดปืดรูดปืดทีมในนาเอาไปเลยกับเบิ้ลหนึ่งที่ท้องกาพันและวันนุกนัด งานนี้แลกกันเป็นภาษาใต้บ้านเรานะครับให้ข้าวกับบรรยากาศเดือนสิบกับพร้อมแล้วก็แลกกันเลยท้าได้เลยครับพี่น้องครับ <laughs>
ตามไม่ไหวแล้ว เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ อย่างที่ดีนะครับตัวอย่างที่ดีนะครับ
ครับ
นี่การประกวดการกินขนมประเพณีเดือนสิบ
ยังเหลือเวลาอีกครึ่งนาทีลูก
เหลือเวลาครึ่งนาทีครับนี่ตัวอย่างที่ดีพ่อกับลูกลูกก็ได้ลูกลูกก็ได้พ่อพ่อเป็นเมาเหล้าเถื่อนแล้วเมาเหล้าขาวจะอ้วกแล้ว
พ่อมันจะลาดนะปล่อย
อ่านะครับนี่คือตัวอย่างที่ดีขอบคุณครับ
พ่อมันจะลาด ไม่ต้องแคบลูกไม่ต้องแคบลูกอ่ะเวลาว่าไงครับเวลา อ่ะหมดเวลาลูกหมดเวลา อ่ะหมดเวลานะครับเดี๋ยวกรรมการจะได้เช็ค
เอากรรมการตรวจกรรมการตรวจก่อน
แล้วทำไมพี่ต้องต้องนำลูกอะฮะ
อ่าแถวอยู่กันนั่งเลยตรวจตรวจตรวจ
อ่าไปเข้าแถวอ่าอ่าไปเข้าแถวลูกไป
อ๋อถ้าถ้าเราไม่กินนำเขาไม่ยอมกิน
ไปยืนเข้าแถวเลยไป อ่าไปยืนเข้าแถวหน้ากระดานเลยลูก อ่ายืนเข้าแถวเดี๋ยวคณะกรรมการ
เราเฮ้ยโลกเลยเราโลกเลยเราตังเกล โลกเลยเราได้แน่นอนได้แน่ ได้แน่นอนเลย ได้ได้จริงเว้ย ได้จริง ได้โอ้ บอกไว้ตัวโอ้ โอ้
เรียบร้อยกูว่าได้จะเก็บได้เลย เรียบร้อยกูว่าเนี่ยคุณคุณพลัดลงแล้ว รูด อ่าอ่าโดยเฉพาะสาวๆนะครับจำอ่าพวกนี้ไว้กันอย่าเอาตำผัวแล้วแล้วรับรองใครอะไรมาแล้วแหละ รูดมาแต่นู้นเลย
หัวแตกอะไม่ไม่ไม่
เรียบร้อย เอา
แล้ว
ทีมที่สองเตรียมพร้อม อ่าทีมที่สองอ่าและทีมที่หนึ่งกันไว้เลยไหม
โอเค เอาขึ้นลงนั่งคนเราลงเลย
ครับ อ่าทีมที่สองห้าคนก่อนครับอ่าชุดแรกก็ห้าคนทีมที่สองก็ห้าคน อ่าทีมที่สองหมู่เจ็ด อ่าทีมนี้ปีที่แล้วถือว่าเป็นเกมกีฬาสร้างความสุขให้กับหมู่บ้านในท้องถิ่นของพวกเราเอง
แล้วกางเกงในขาดแล้ว ว่าแน่แล้ว แล้ว ยินดีต้อนรับกำนันตุนครับกำนันตุนครับยินดีต้อนรับกำนันตุนครับ ว่าเด็กแล้วกำนันตุนว่าเด็กแล้ว เมียเราไปตายโอ้ก็ต้องอยากไปปักหนักยางเรา เมียเราไปตาย ได้แน่นอนไม่ต้องกลัวได้แน่นอน ได้แน่นอน ได้แน่นอน ไม่ได้แน่นอน ใส่มันคอหักเราใส่มันคอหักเราคอหักเรา คอหักเรา แม่เอ้ยทีมต่อไปครับทีมต่อไปครับ ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยทีมต่อไป แม่เอ้ยเก่งคาดแล้วน่าดูนะโยมเออ โอ้ สุดยอดจริง หลังจากนี้จับรางวัลตัวไหนจากนี้จับรางวัลเรา
เอาหกคนเตรียมพร้อม เอาหกคนเตรียมพร้อม วางแผนให้ดี
ได้แน่นอน ได้แน่นอนพี่น้องไม่ต้องดักไม่ต้องตกใจได้แน่นอน เรียบร้อยเลยเรา รวมเลยเรากับนักตุนเลย รวมเลยเรา โอเคโอเค แน่นอนแน่นอน แน่นอน โอเคโอเค แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน แน่นอน ผมบอกแล้วว่า ไอ้โมนี่มันชอบอาชีพ